ลองจินตนาการถึงค่ำคืนที่ถนนสงบ แสงไฟเมืองระยิบระยับอยู่ไกลๆแล้วสายตาของคุณไปสะดุดกับรถคันหนึ่ง มันไม่ได้ส่งเสียงเรียกความสนใจ แต่มันกลับมีพลังดึงดูดอย่างสง่างาม รถคันนั้นก็คือ Toyota Crown 2026 ตำนานที่ถูกชุบชีวิตใหม่อย่างหรูหราและทรงพลัง วันนี้GearSnap จะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของยนตรกรรมที่ไม่ได้เป็นเพียง รถยนต์ แต่มันคือสัญลักษณ์ของเกียรติยศและความภูมิใจ Toyota Crown ไม่ใช่แค่รถซีดานธรรมดาแต่มันคือรุ่นเรือธงที่ถูกสร้างมาตั้งแต่ทศวรรษ 1950 เป็นรถที่บ่งบอกถึงสถานะรถที่นักธุรกิจนักการเมืองและผู้ที่เข้าใจความหมายของคำว่า ความหรูหราแบบสงบ เลือกใช้มาตลอดหลายยุคหลายสมัย และวันนี้ Crown ในปี 2026 กลับมาอีกครั้งในรูปแบบที่ผสานความคลาสสิกกับความทันสมัยได้อย่างลงตัว ตั้งแต่แรกเห็น คุณจะสัมผัสได้ถึงพลังที่ซ่อนอยู่ ไฟหน้าเลดที่คมกริบเหมือนดวงตาที่จับจ้องไปข้างหน้า กระจังหน้าโครเมียมกว้างที่ประดับด้วยตรา มงกุฎ อย่างภาคภูมิเส้นสายบนตัวถังถูกออกแบบอย่างประณีต ไม่ได้หวือหวาเกินไปแต่เปี่ยมด้วยความมั่นใจและรสนิยม ด้านข้างตัวรถเส้นโค้งหลังคาทรงคูเป้ไหลลื่นไปจนถึงท้ายรถ สร้างภาพลักษณ์ที่ทั้งสง่างามและสปอร์ตในเวลาเดียวกัน เมื่อเดินเข้าใกล้รายละเอียดเล็กๆ จะยิ่งทำให้คุณหลงรักที่จับประตูแบบฝังเรียบที่หดเก็บอัตโนมัติ กระจกมองข้างที่ออกแบบให้ตัดลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วที่เสริมบุคลิกให้ Crown ดูภูมิฐานและมั่นคง เปิดประตูเข้าไป โลกอีกใบหนึ่งรอคุณอยู่ ห้องโดยสารของ Crown คือสรวงสวรรค์บนล้อ เบาะหนังแท้เย็บลายละเอียดอ่อน วัสดุตกแต่งไม้ผสมอลูมิเนียมและไฟ ambient light ที่ส่องนุ่มนวลรอบห้องโดยสารให้ความรู้สึกอบอุ่นและหรูหราในทุกสัมผัส เมื่อคุณนั่งหลังพวงมาลัยเบาะไฟฟ้ารองรับสรีระอย่างสมบูรณ์แบบ พวงมาลัยหนังแท้จับถนัดมือและด้านหน้าคือจอคู่ขนาด 12.3 นิ้วที่เชื่อมต่อกันอย่างไร้รอยต่อ ทั้งข้อมูลการขับขี่และระบบ Infotainment ที่ตอบสนองรวดเร็วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย กดปุ่ม Start ถ้าอยู่ในโหมด EV ความเงียบจะโอบล้อมคุณราวกับกำลังลอยอยู่ในอากาศ แต่ถ้าอยู่ในโหมดไฮบริดเสียงเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์เจอร์ผสมผสานกับพลังมอเตอร์ไฟฟ้าอย่างนุ่มนวล ให้กำลังรวมกว่า 340 แรงม้าแรงบิดมาแบบทันทีทันใด ทำให้การออกตัวและการเร่งแซงมั่นใจเต็มเปี่ยม ลองขับออกไปบนทางด่วนยามค่ำคืนเมืองทั้งเมืองสะท้อนอยู่บนผิวรถ Crown คุณเพียงแตะคันเร่งเบาๆรถก็ไหลไปข้างหน้าอย่างเงียบกริบ ระบบ Adaptive Cruise Control ทำงานอย่างชาญฉลาดควบคุมระยะห่างจากรถคันหน้าและ Lane Tracing Assist ทำให้รถวิ่งอยู่ในเลนได้อย่างมั่นคง ระบบกันสะเทือนปรับตัวอัตโนมัติในเสี้ยววินาทีทำให้คุณแทบไม่รู้สึกถึงรอยต่อถนนหรือหลุมบ่อเล็กๆ การขับขี่ไม่ใช่แค่ นั่งอยู่หลังพวงมาลัย แต่มันคือการล่องไปอย่างสง่างาม แต่เมื่อถนนเปิดโล่ง คุณกดคันเร่งลึกลงไป พลังงานจากเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าถูกปลดปล่อย Crown พุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างสงบแต่หนักแน่น ไม่มีเสียงคำรามกวนใจมีเพียงแรงดันที่กดคุณไปติดเบาะหลังอย่างทรงพลัง และเมื่อเจอโค้งยาวคุณหักพวงมาลัย Crown เปลี่ยนบุคลิกจากรถผู้ใหญ่ใจเย็น กลายเป็นซีดานสปอร์ตที่ปราดเปรียว พวงมาลัยคมแม่นยำตัวถังทรงตัวได้ยอดเยี่ยมคุณจะรู้สึกได้ถึงความสมดุลระหว่าง ความหรูหรา และความสนุกที่หาได้ยากในรถซีดานระดับเดียวกัน ในเส้นทางชนบทห้องโดยสารยังคงเงียบสงัดเสียงรบกวนจากภายนอกถูกตัดออกไปเกือบหมด JBL Premium Sound System เติมเต็มด้วยเสียงดนตรีคมชัดเหมือนคอนเสิร์ตสด ระบบปรับอากาศนาโนทำให้อากาศสดชื่นตลอดการเดินทาง แม้แต่ผู้โดยสารตอนหลังก็ไม่ต่างจากการนั่งชั้นหนึ่งของสายการบิน เบาะนั่งปรับเอนได้มีระบบระบายอากาศและนวดไฟฟ้าพร้อมหลังคากระจกพาโนรามาที่เผยท้องฟ้าให้มองได้แบบเต็มตา ทุกการเดินทางยาวนานจึงกลายเป็นประสบการณ์ที่คุณไม่อยากให้จบลง ด้านความปลอดภัย Crown ไม่เคยประนีประนอม Toyota Safety Sense 4.0 มาพร้อมฟีเจอร์ครบ Adaptive Cruise ระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ตรวจจับคนเดินถนน Blind Spot Monitoring กล้องรอบคัน 360 องศา และระบบ AI ตรวจสอบความเหนื่อยล้าของผู้ขับที่พร้อมแจ้งเตือนอย่างสุภาพราวกับมีผู้ช่วยส่วนตัว และเมื่อถึงในเมืองถนนแคบๆที่จอดรถแน่นๆกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับ Crown เพราะระบบช่วยจอดอัตโนมัติและมุมมองกล้องรอบทิศทางทำให้รถซีดานขนาดใหญ่คันนี้คล่องตัวเกินคาด ท้ายที่สุดแล้ว คุณจะเข้าใจว่า Crown ไม่ได้สร้างมาเพื่อตามกระแสแต่มันเกิดมาเพื่อ ย้ำเตือนความหมายที่แท้จริงของความหรูหรา ความหรูหราที่ไม่ใช่การโอ้อวดแต่เป็นความภูมิฐานที่สงบความสบายที่อยู่เหนือระดับและสมรรถนะที่พร้อมตอบสนองในทุกเส้นทาง Toyota Crown 2026 ไม่ใช่เพียงแค่รถแต่มันคือ ประสบการณ์ คือ ถ้อยแถลง และคือ มรดกแห่งตำนาน ที่ถูกส่งต่อสู่อนาคตในยุคที่โลกเต็มไปด้วย SUV และรถไฟฟ้า Crown คือบทพิสูจน์ว่าซีดานยังคงมีจิตวิญญาณ และตรามงกุฎบนกระจังหน้าไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ แต่มันคือหัวใจที่เต้นอยู่ในทุกการเดินทางของคุณ นี่แหละ Toyota Crown 2026 ความสง่างามที่ฟื้นคืนชีพความเป็นเลิศที่ถูกขัดเกลาและยนตรกรรมที่จะไม่เพียงพาคุณถึงจุดหมาย แต่จะทำให้ทุกก้าวย่างบนท้องถนนคือความภาคภูมิใจอย่างแท้จริง